เยอะจนร้องขอชีวิตนะฮะ มาทริปเดียวล่อบิ๊กหวายไปเจ็ดหางครับ
What I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah.
ผมบอกแล้วมันต้องมา อุ้ย เอาแล้วครับนะวี นะวีออกทางซ้ายออกนี่แล้วออกนี่แล้ว ไปลุยกันเลย
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let
ฮันแน่ รู้นะว่าคิดอะไรอยู่อ่ะ เอาอีกแล้วมันมาอีกแล้วใช่ไหม ก็ไม่เจอเขาสักทีอ่ะพระเอกอ่ะโอ้ ค่าตัวโคตรแพง เล่นตัวเหลือเกิน มีสิ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะหยุดยั้งเราจากการตามหาเจ้ายี่สกเขื่อนศรีเนี่ยนะผบบอกว่า ไม่ต้องแดกไม่ข้าวอ่ะ กินแต่มาม่าไปเก็บเงินไว้ตามหายี่สกนะผบไล่ออกจากบ้านแล้ว รออะไรล่ะครับ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเซ่ ลุยกันต่อ เอาให้เจอ รับรองหมายนี้ไฉไลกว่าเดิมแน่นอน
These things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know.
นี่แหละครับ ที่บอกว่าไฉไลกว่าเดิมเนี่ยเพราะหมายนี้คือหมายไฉไลไส้แตกหมายสามนั่นเองครับเป็นหมายที่มีประวัติที่อาจารย์ตุ๋ยไซโยกเนี่ยมาถล่มอย่างทลายเลยทีเดียว เรียกว่าเยอะจนร้องขอชีวิตนะฮะ มาทริปเดียวล่อบิ๊กหวายไปเจ็ดหางครับแต่นั้นก็เป็น ช่วงเวลาแรกๆเลยนะครับที่น้องหวีเนี่ยเปิดหมายและยังไม่ได้เข้าสู่โซเชียล แต่ก็ยังถือว่าเป็นประวัติที่ไม่มีใครก้าวข้ามหมายนี้ไปได้เลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาลุยกันตามหาพระเอกของเรา ยี่สกเจ้ารถถังไซส์ขนาดมาเฟียคุมหน้าน้ำรอบนี้รับรองต้องปีดไปแล้ว หมายนี้เป็นหมายของใครเนี่ยเอ้าแน่นอนสิก็ต้องเป็นหมายของเขาคนนี้ นี่เลยครับ ไต๋ฉวีนั่นเองโอ้ย
เออสุดยอดครับ
ก็บอกแล้วไงว่าไต๋ฉวีสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับคำน้อยฟิชชิ่งคลับที่หมายไต๋ฉวีหมายไฉไลไส้แตกครับนี่เลย เดี๋ยวรอบนี้ผมให้นางหวีเป็นคนลงคาถา
โอมยี่สกเพียงเพียง
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่เพียง
ไป ไปเรียบร้อยแล้วครับแปดคันแปดสายของเรา เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลย เดี๋ยวนวีไปธุระก่อนเดี๋ยวมาลุยด้วย อดใจไม่ไหวหรอกเดี๋ยวก็มา ปะลุยกันเลยเรา แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มีเจ้าตัวป่วนมาด้วย นี่ ซูโม่ ซูโม่บอกไม่เด็กแล้วนะแปดขวบแล้วนะครับ เฮ้ย หล่อป่ะ ผมหล่อป่ะครับ มาแล้วตัวแรกของเรา วาย อ่า หน่อย หมกหน่อยคนใส่หมกหน่อย โอ้ย เอาแล้ว กินแบบนิ่มๆเลย ไปไปสามโลครับ มันใหญ่เท่าไหร่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ น่าจะไซส์สามโล เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อุ้ย เรียบร้อยมาแล้วครับแต้มแรก อุ้ย พันลองมาก่อนอีกแล้ว ปลารับแขกปลารับแขก สามจุดแปด เค จี โอ้ย ไม่อยู่เฉย แล้วโอ้ยสองมาแล้วครับอุ้ยหลุด หลุดได้ไงอ่ะ โอ้ งับเบาๆเอง ไม่ได้ทำอะไรเลย เจ้า โอ้ย แม่เจ้า เบ็ดไม่ง้าง เบอร์สิบเอ็ด โอ้ย หมายนี้นะครับถ้าใครได้ติดตามผมในเพจใน Facebook แล้วก็ TikTok เนี่ย จะเห็นว่าผมได้มาเทสก่อนหน้านี้แล้วเป็นเวลาครึ่งวันปลามากดช่วงเย็นสองทีติดเป็นปลาใหญ่นะฮะลั่นเลยแต่ไม่ได้ตัวเลยหลุดทั้งคู่ น่าเสียดายมาก แต่รอบนี้เรายังได้ตัวขึ้นมา เดี๋ยวลุยกันต่อ
ไอ้กิโลเอ่ย
อ้าวน้องหวีมาพอดีเลย ประมาณสี่โลครับ
โอ้ย
และหมายนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหมาะกับสายโหดมากแทบจะไม่มีปลาเล็กเข้ามากวนใจเลยฮะ ผมบอกเลยมันงัดอย่างเดียว แต่ถ้าน้ำลงเยอะๆเนี่ย จะบันเทิงมากเลยครับจะไม่มีกอไม้สองกอนี้คอยกวนใจเรา เอาแล้วนวี นวีเอาสินวีโอ้นวีมาแล้วนวีเอานวีผมบอกแล้วมันต้องมา นวี เอาแล้วครับนวีนวีออกทางซ้ายออกนี่แล้วออกนี่แล้ว ทางนี้รู้รู้สายติดสายติดกระชากมาเลยนวีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิดเบรกเลยบิดเบรกเลยเอาเลยนวีเอางัดครับงัด งัดอย่างเดียว
โอ้ยสายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อัดไปก่อนอัดขึ้นมาก่อน อัดขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวบิดไปอีกหน่อย เอา เอามาให้ได้
โอ้ยคุยยังไม่เสร็จเลยครับ คุยยังไม่เสร็จเลยครับ
อุ้ยอุ้ยนวีเดี๋ยวก่อนผมว่าไม่ใช่ละ ติดต่อแล้วมั้ง มาแล้วครับ อุ้ยนวีมันเข้าต่อจริง ไหนนวีนวีถือกล้องผมดิ
โอ้โหอยู่อยู่อยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ
ยังไงยังไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วอุ้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พอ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 แล้ววีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นง้าง เอาเลยนะวีงัดมาเลยนะวีงัดมาเลย งัดมาเลยงัดเข้ามานะวีเอาเข้ามา เอาเข้ามานะวี เอาแล้วครับดอกนี้โหด โหดใจเย็นนะวีใจเย็นใจเย็นไปแล้วเอาสายแล้วออกสายแล้ว
โอ้โหทำไงนี่
สะบัดครับสะบัดเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาค้างไว้ก่อน ค่อยๆงัดเข้ามา เดี๋ยวเราตักเอา อุ้ย อุ้ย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  ไปพันที่ท่าไหนไม่รู้นะ หลุดแล้วเอา เอาอัดให้มันเอาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วหวี
วิ่งสวนวิ่งสวนวิ่งสวนโอ้ย
อู้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
วิ่งสวนวิ่งสวนโอ้
อุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรครับ อู้ใจเย็นมาหวีปล่อยมันเบาๆอ่า มาแล้วมาแล้วงัดขึ้นงัดให้ลอยนะหวี งัดให้ลอยนะหวี เอาให้ลอยนะหวี อุ้ย ใส่สี่ใส่ห้าเลย โอ้ย โอ้ยสุดยอดแสนแจ็คเอ้ย
โอ้ยดู
โอ้ย นี่ครับฝีมือหวี ดู
โอ้ย
มันพามาเกี่ยวกันสามสี่คัน
สามสี่คัน
โอ้โห สมอลุ้นสมอลุ้นสมอลุ้นด้วย มาแล้วครับ สี่ เค จี สุดยอดอ่ะโอ้ยน้าหวีงัดเองอ่ะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปลุยหมายมหาชนหมายหน้าบ้านใช่ไหมครับน้าหวี
ใช่ครับ
ซึ่งมาไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งผมไม่เคยไปลงเลยนะครับหมายมหาชนหมายหน้าบ้านเนี่ยแต่นักตกปลาทุกท่านที่เป็นแฟนคลับน้าหวีเนี่ยมาประจำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สุดยอดเลย
อ่า แต่เดี๋ยวสองตัวนี้เราไม่มีกิจไม่มีเมนูนะครับเราปล่อยน้องเข้าไปดีกว่าไปน้าหวี
ครับ มาลงมาไป
ไปแล้วครับไปแล
ไปแล้วครับไปแล้้วโอ้ย
ว
ตัวที่สองครับ
อ้าว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หมายมหาชนไปลุยกันเลย
ไปเลย
ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผ่านเลยสำหรับไฉไลไส้แตกหนึ่งวันกดสามได้สองส่วนกดเบาๆไม่ต้องไปนับครับอันนั้นตัวประกอบนะเรามาล่าสัตว์ใหญ่อย่าหวั่นไหวต่อสิ่งรอบข้าง นะเล่นของใหญ่ใจถึงไม่พอครับใจต้องนิ่งด้วยนะ จ้ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่หมาย มหาชนหมายหน้าบ้านน้าหวีดีกว่าไป ไปลุ้นดูกันเลย ว่าเราจะได้เจอพระเอกของเราหรือเปล่า หลุดหรือเปล่า ไม่หลุดไม่หลุด เออ ไม่หลุดไม่หลุด อุ้ย เอาเจ้า เอาเจ้า อ๋อ เออ เอาอีกแล้วครับเอ้ย โอ้ ตาเพียนอุ้ย ควันหลงขณะกำลังเก็บเบ็ดครับนี่ ตาเพียน หนึ่งกิโลสองขีดสี่สิบห้ากรัม สุดยอดอะ ไปครับเราไม่มีกิจที่จะนำเขาขึ้นเมนู